สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ สิบห้า สิบหก นะครับผม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางในงวดประจำวันที่ สิบห้า นะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ หนึ่ง กับ เจ็ด นะครับผม สำหรับ หนึ่ง หลุดไปนะครับผม ก็มาเฉพาะ เจ็ด นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะ หก เจ็ด เจ็ด หก ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็มารอบเดียวนะครับผม ก็เข้าน้อยชุดนะครับผม ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม สำหรับวันที่ สิบหก ไปต่อเลยนะครับผม แอดมินจะให้อยู่ตัวเดิมนะครับผม หนึ่ง กับ เจ็ด ชอบก็ค่อยตาม หนึ่ง จะมี หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก และก็ หนึ่ง แปด สำหรับ เจ็ด นะครับมี เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า และก็ เจ็ด เก้า สำหรับตัวกัน แอดมินจะให้กัน หนึ่ง ตัวนะครับผม หก ห้า นะครับผม สำหรับตัวกัน สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมระวังด้วยนะครับผมมี หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ ห้า ห้า และก็ แปด แปด เจ็ด เจ็ด นะครับผม ขอโทษนะครับผม สำหรับ สาม ตัวมี หก หนึ่ง สอง ที่มาบ่อยนะครับผม สาม หนึ่ง สี่ เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์ กดติดตามให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ